ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์วันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ชาวลัคนาราศีมีนครับ คุณกำลังจะมีดาวศุกร์นะครับ หรือวีนัสนะครับ มาทับลัคนาแล้วดาวศุกร์ที่ทับลัคนานั้นได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด นั่นก็เท่ากับว่าชาวลัคนาราศีมีนได้ปัญจมหาบุรุษโยคด้วย ก็อย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังหลายๆ ครั้งว่า ดาวใดที่มาทับลัคนาหรือเป็นหนึ่งเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบเป็นหนึ่งก็คือทับลัคนานะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบแล้วก็ได้เอ่อเกษตรหรือเป็นมหาอุดได้ปัญจมหาบุรุษโยค นั่นเองนะครับ นี่แหละคือใจความสำคัญของชาวลัคนาราศีมีน ดาวศุกร์ประทับลัคน์จะนำมาซึ่งโชคดีต่างๆ หลังจากที่ชาวมีนรู้สึกอึนๆ เซ็งๆ เบื่อๆ นายๆ ไม่ค่อยแฮปปี้นัก กลับที่จะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะได้มหาอุดในตำแหน่งนี้นั้นจะมานำมาซึ่งโชคดีในเรื่องการเงินโชคดีในเรื่องของโภคทรัพย์แล้ว แต่ก็ต้องระวังสุขภาพนะ ถ้าคุณสังเกตให้ดีจะเห็นว่า ดาวศุกร์นั้นอยู่กับดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ทับลัคนาราศีมีน เท่ากับว่าทั้งดาวเจ้าเรือนอริ ดาวเจ้าเรือนมรณะ ทับลัคนาราศีมีนก็ต้องระวังสุขภาพนะครับ แล้วก็อย่าไปขับรถเร็ว อย่าไปทำอะไรที่มันผาดโผนหรือว่าโลดโผนจนเกินไป วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสถือเป็นสี่วันที่ดีของชาวลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานดีมาก จะมีข่าวดี มีคนให้การสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ แต่อย่างไรก็ดีครับ คนช่วยเหลือก็ส่วนช่วยเหลือ ส่วนศัตรูก็มี เพราะว่าราหูโยกหน้า ดาวเสาร์โยกหลัง เป็นดาวบาปเพราะเคราะห์ มีศัตรู มีคนคอยอิจฉา เราดีเราเด่นกว่า มันก็ไม่ชอบ เออ เรามีความสำเร็จ เราได้รับการยอมรับหรือได้รับคำชม มันก็ไม่ชอบ นี่แหละครับ เป็นที่มาของดาวบาปพระเคราะห์ที่โยกหน้าโยกหลัง ก็คบใครขอให้ดูให้ดี จะเล่าอะไรให้ใครฟังก็ขอให้ดูให้ดีนะครับ ให้คิดให้แน่นอนก่อนว่าเฮ้ยคนที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเขาไม่ไปพูดต่อนะ เดี๋ยวมันจะหาปัญหาหาเรื่องจุกจิกมาให้เราซะเปล่าๆนะครับ อย่างไรก็ดีครับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนนั้นโดดเด่นมากทีเดียวใครที่รู้สึกการเงินติดติดขัดขัดนะครับชาวลัคนาราศีมีนก็จะหยิบจับคล่องตัวยิ่งขึ้นดาวเจ้าตัวยังคงไปอยู่ในภพลาภะนะครับของชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ดาวศุกร์มาทับลัคดาวศุกร์นอกจากเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักในตัวของมันเองแล้วยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของโภคทรัพย์ในเรื่องของการเงินด้วยมาทับลักเมื่อไหร่ก็จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีนำมาซึ่งความสุขและการเงินที่ดีมาให้นะครับ ส่วนเรื่องของคู่ครองของชาวลัคนาราศีมีนนั้นยังไม่ค่อยแฮปปี้นักหรอกดาวเจ้าเรือนคู่ยังคงเป็นวินาศอยู่มีความรักก็คงจะเปิดเผยยากหรือความรักมันทำให้เราเองมีความรู้สึกไม่อยากที่จะไปเปิดเผยให้ใครฟังก็ได้นี่แหละครับความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งดาวพุธไปอยู่ในเรือนของดาวราหูราหูคือเงามันก็เป็นอะไรที่เปิดเผยยากอยู่แล้วหรือเปิดเผยแล้วกลับไม่ดีกลับนำมาซึ่งความยุ่งยากลำบากใจไม่เขาก็เราเออนี่คือสิ่งที่ผมจะติงชาวมีนเอาไว้ส่วนคนโสดดูให้ดีครับช่วงนี้คุณอาจจะไปถูกใจเอาคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของเข้ามาชอบใจคุณก็ได้ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดี
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี